ข้อต่อมานะครับ ข้อ แปดสิบแปด ถ้านั่งเก้าอี้ตัวละสองคนจะจะเหลือเก้าอี้ว่างอยู่หกตัว แต่ถ้านั่งเก้าอี้ตัวละหนึ่งคนจะเหลือแปดคนที่ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ ในข้อนี้เนี่ยพี่อยากที่จะให้คิดแบบ อ่า ลองคิดแบบแทนค่านะครับ มันจะได้คำตอบที่เร็วกว่าเนอะ สมมติพี่เอาช้อยขอไข่มาแทนค่านะครับ ถ้านั่งเก้าอี้ตัวละสองคน จะเหลือเก้าอี้ว่างอยู่หกตัว อ่ะ แสดงว่าตัวที่เรานั่งเนี่ยคือสิบสองตัวใช่ป่ะ คูณด้วยสองคน คนทั้งหมดจะมียี่สิบสี่คนนะครับ อ่า แต่ถ้านั่งเก้าอี้ตัวละหนึ่งคน จะเหลือแปดคนใช่ป่ะ ถ้านั่งเก้าอี้ตัวละหนึ่งคน จะเหลือแปดคนนะครับ จะเหลือแปดคน อันนี้จะไม่เหลือแปดคนเนอะ อันนี้จะเหลือ เหลือหกคน แสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่คำตอบนะครับ เรามาดูข้อคอควายบ้างก็ได้นะครับ นั่งเก้าอี้ตัวละสองคน แสดงว่าอันนี้เนี่ย สิบสามตัว มีคนนั่งเนอะ นั่งสองคนก็คือยี่สิบหกคนนะครับ ยี่สิบหกคน อยาก อ่า ถ้าเขานั่งตัวละหนึ่งคนจะมีแปดคนไหมนะครับ คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ยี่สิบหกลบสิบเก้า ได้เจ็ดนะ แสดงว่าข้อนี้ก็ไม่ได้ ไม่ใช่คำตอบนะครับ เรามาดูข้ององูกันนะครับ ก็จะเป็น อ่า สิบ สิบสี่ คูณสองนะครับ ก็จะเป็นยี่สิบแปดเนอะ ยี่สิบแปดลบยี่สิบนะครับ ก็จะเป็นคำตอบก็คือแปดคนตามที่โจทย์บอกมาเป๊ะๆเลยนะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้ององูเลยนะ